สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มิยอนะครับ ผมมา test play ให้ดู เมื่อกี้นี้ปุ่ม power เพิ่งกด นี่ไฟจอยยังไม่มีอะไรเลย เนี่ยมาลองเล่นดู นี่ครับ มาละ มีเมมแถมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้สักหนึ่งเกม ก็ เดี๋ยว ผมถ่ายจากกล้องหน้า iPad mini นะ ไม่รู้มันจะชัดขนาด limit ขนาดไหน เนี่ยจอยปกตินะครับเนี่ย โอเคผม test ให้ดูคร่าวๆแล้วกันสนใจก็โทรตามเบอร์นี้เลย ครับ สวัสดีครับ